1โอ้มาตรฐานแซนพลัส
จังหวัดร้อยเอ็ด รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข เปิดมหกรรม กินดีอยู่ดีด้วยมาตรฐาน SAN ยกระดับร้านอาหารปลอดภัยในจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 3 สิงหาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา นายอนุชาสะสมทรัพย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดมหกรรมสถานประกอบการด้านอาหารเมืองร้อยเอ็ด กินดีอยู่ดีด้วยมาตรฐาน SAN and SAN Plus ภายใต้โครงการยกระดับสถานประกอบการด้านอาหารให้ได้มาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร โดยมีนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข และเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชนเข้าร่วมงาน ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยจังหวัดร้อยเอ็ดมีสถานประกอบการด้านอาหาร 757 แห่ง ผ่านการรับรองมาตรฐานแล้ว 436 แห่ง หรือคิดเป็นร้อยละ 57.59 โดยแบ่งเป็นระดับ SAN จำนวน 382 แห่ง และ SAN Plus จำนวน 54 แห่ง ถือเป็นก้าวสำคัญในการลดความเสี่ยงจากโรคที่เกิดจากอาหารและน้ำ ตอกย้ำความพร้อมของร้อยเอ็ดในฐานะเมืองอาหารปลอดภัย ทั้งนี้นายอนุชาสะสมทรัพย์กล่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการยกระดับสุขาภิบาลอาหาร ควบคู่กับการส่งเสริมความรู้ด้านความปลอดภัยแก่ผู้บริโภคและผู้ประกอบการ เพื่อให้ร้านอาหาร ตลาดและอาหารริมทาง สตรีทฟู้ด มีมาตรฐานปลอดภัย และสร้างความเชื่อมั่นทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยว พร้อมผลักดันการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าอาหารสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน